ตอนนั้นไปโบเว ไปรับเสื้อ ซื้อสามสิบบาทมาขายสามสิบเก้า ขายงานวัด ที่มันขายดี ขายแบบนั้นอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองปี คนที่มาซื้อเสื้อเขาบ่น พี่ทำไมไม่ทำยี่ห้อล่ะ แล้วเราก็เป็นคนชอบทานแตงโม ก็เอาแตงโมไปเลย ขายปลีกที่หน้าร้านด้วย แล้วก็ขายส่ง ได้เงินปีแรกได้เงินสิบแปดล้าน ทำงานกับสังคมเนี่ย มันก็สะสมมาเรื่อยนะ แล้วมาดูชีวิตชาวนาเนี่ยมันก็มีหนี้สิน ชาวนาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีวิชาการ ทำไมดำนา มันดียังไง เขาก็ตอบไม่ได้ หว่านข้าวดียังไงเขาตอบไม่ได้ นาหว่านไปเจอกอมีสี่ต้น นาดำเนี่ยเราเจอว่าสิบสองถึงยี่สิบสี่ต้น ตัวนี้คือตัวที่คิดเราเห็นเลยว่าวิธีอะไรดีที่สุด ปุ๋ยเคมีเนี่ย เรื่องแรกก็คือเรื่องการทำลายสุขภาพ ข้าวที่ปลูกด้วยปุ๋ยเคมี ทุกเม็ดมันเป็นข้าวพิษ คนมีอำนาจไม่มีความรู้ ก็ต้องให้ความรู้เขาขึ้นมา ถ้าไม่ทำจะทิ้งเลยเนี่ย มันก็ไม่มีคนทำหนึ่งไร่หนึ่งแสน คือเรื่องของการพิสูจน์ความรู้ ว่าหนึ่งไร่เนี่ยถ้าทำประมง มีปศุสัตว์ มีกสิกรรม ทั้งสามวิชาเนี้ยถ้ามันอยู่ด้วยกัน ในหนึ่งไร่เนี่ย เขาทำได้ถึง สองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท ไปร่วมกับหอการค้าระยองเขาไม่มีนาผมก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเอามันสำปะหลังผมต้องปลูกแบบฝังในดินนะ ดินหนึ่งไร่เนี่ย เรายึดที่สัก พันตารางเมตรลองปลูกผักบุ้งจีนไปด้วยสิ หนึ่งตารางเมตรได้ห้ากิโล เขาขายอยู่หนึ่งกิโลยี่สิบบาท เพราะนั้นหนึ่งตารางเมตรมันก็ได้ร้อยบาทละ พันตารางเมตรเราก็ได้หนึ่งแสน พิสูจน์หลายเรื่อง หาวิธีแก้แล้วก็หาวิธีที่มันเป็นประโยชน์ด้วย คนที่คิดถึงคนอื่น โดยที่ตัวเองลงมือไปทำแล้วตัวเองไม่ได้ใช้เนี่ย มันไม่ใช่คนโง่